สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับฮานอย วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิบ สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือ อันใบเก่านะครับ มาดูผลกันก่อนก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูผลของฮานอยพิเศษนะครับ ผลออก เจ็ดแปดสี่ศูนย์สี่ นะครับ เจ็ดแปดสี่นะครับศูนย์สี่ ครับก็ถือว่าวันนี้ใครนำสี่ไปวิ่งไปลูดแล้วก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ส่วนตัวเจาะเจาะเน้นในที่สี่หกไม่มานะครับ มาสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะ มาชุดนี้นะครับ วันที่สามสิบก็เข้าไปที่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์วันนี้ก็เข้าที่สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะฮานอยพิเศษสองวันติด ต่อที่ฮานอยปกตินะครับ ผลออก สามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ แปดศูนย์นะครับ ก็ถือว่าหลุดไปเนาะนะครับสำหรับพิเศษ ก็ถูกแค่เลขแปดตัวประกบ ตัวนี้มาที่ศูนย์ มาที่แปด นะครับไม่หกแปดเนาะนะครับไปออกแปดศูนย์ศูนย์แปด ก็ถือว่าวิ่งลูดหลุดนะครับสำหรับปกติ ก็ต่อที่ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผลออก หกเก้าหนึ่งสองเจ็ด นะครับหกเก้าหนึ่งสองเจ็ดก็ถือว่าเข้าที่เลขสองตัวเน้นเลยนะครับ เน้นในที่สองหกนะครับออกสองเจ็ด นะครับสองกับเจ็ด เข้าชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าตัวเจาะเข้าสองแนวทางนะครับพิเศษกับ วี ไอ พี ก็ไปหลุดฮานอยปกติเนาะนะครับหลุด ให้หกหนีไปเลขศูนย์นะครับ เรามาดูแต้มรวมสามนอยนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ มีไหมครับ พิเศษแปดสี่ศูนย์สี่พิเศษหลุดเนาะสำหรับแต้มรวม ปกติ หกสอง หกศูนย์หนึ่งแปดศูนย์นะครับหลุดเหมือนกันวันนี้แต้มรวมหลุด มาเข้าชุดเดียวก็คือ สองนะครับได้เข้า วี ไอ พี นะครับก็คือเข้าหกวิ่งสองลูด นะครับ ออกสองเจ็ด ข้างบนออก หกเก้าหนึ่งนะครับ หนึ่งเข้ามาเนาะ วี ไอ พี ผมก็ดูไปนะครับ วิ่งโลกเข้ามาทั้งสองตัวเลยนะครับตั้งหนึ่งทั้งสองเลย นะครับ ส่วนหนึ่งก็เข้าที่หนึ่งหกแล้วไม่หนึ่งเก้านะครับ หกไปไว้อยู่ข้างหน้า เรามาดูแต้มรวมสามร้อยเนาะพี่ไอ เลขเบิ้ลแบบเบิ้ลไม่มาเนาะหกหกสองสอง เรามาดูชุดวินชุดวินเข้าไหมครับแปดสี่ศูนย์สี่ ไม่เข้าเนาะ ปกติ ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ ก็มีแค่เลขหนึ่งก็หลุดเหมือนกัน ส่วน วี ไอ พี เก้าหนึ่งสองเจ็ดนะครับวันนี้ชุดวินหลุดหมดเลย ครับก็มีอย่างละตัว แต่ไม่มีคู่นะครับ ก็มาตามกันต่อเนาะวันนี้ก็ถือว่า ตัวเจาะนะครับเข้าสองแนวทางนะครับเข้าที่สี่ศูนย์ตัวไม่ได้เน้นแล้วก็สองเจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สองเจ็ดเจ็ดสอง นะครับมาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่หนึ่ง เดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับฮานอยพิเศษวันนี้ เลขเด่นผมให้ที่แปดกับหก แปดกับหกผมเน้นให้ที่เลขหกนะครับ ส่วนตัวเจาะ สอง สี่ ห้า ผมเน้นให้ที่เลขสองนะครับก็คือหก สอง จุดนี้นะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับเลขเด่น ให้สี่กับห้านะครับอันนี้เน้นให้ที่เลขห้า ใครชอบเลขสี่ก็จับที่เลขสี่เนาะตัวนี้ก็เหมือนกันใครชอบเลขแปดก็จับที่เลขแปดก็จะเป็นแปด สอง แปด สี่ แปด ห้า ตัวนี้ถ้าท่านชอบเลขสี่ก็สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หกนะครับแต่ผมเน้นแล้วนะครับเลขห้าก็คือห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า หกนะครับ ส่วนสามตัว ก็แปด ศูนย์ ห้านะครับหรือว่าใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับตัวที่ผมเน้นให้ก็คือศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์เนาะ ครับต่อที่ วี ไอ พี นะครับเลขเด่น ได้หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองก็ระวังเลขสามด้วยนะครับ ซึ่งอยู่ใน ตัวประกบก็ติดสามอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมเน้นในที่เลขหนึ่ง ตัวระวังเยอะนะวันนี้ กับหนึ่งก็ หนึ่งกับเจ็ด ตัวแทนเขานะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมเน้นในที่เลขหนึ่งนะครับก็จับไปหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับตัวที่ผมจับให้ก็คือเป็น หนึ่งสาม นะครับหนึ่งสาม ส่วนสามตัวก็ สี่หนึ่งสาม กับต่อที่ แต้มรวม กับสามน้อย ก็ในหน้าที่พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับใครจะนำไปวิ่งไปโลดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดหรือว่าฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคีก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับใช้ตัวรูดตัวนี้นะครับ แต่วันนี้ผมเน้นให้แค่สามน้อยนะพิเศษปกติ วี ไอ พี วันนี้ผมไปรูดที่สองกับหนึ่ง ส่วนใหญ่แนวทางนะครับจะติดเลขสองที่ แต่ไปเป็นตัวประกบเนาะนะครับเป็นสองตัวนี้ก็สอง อันนี้หนึ่ง นั้นตัวที่ผมเน้นมากที่สุดก็คือเลขสองนะครับ มีห้าศูนย์ห้าสอง ก็นั้นก็หกสอง หกสอง แปดสอง สามตัวตัดเล่น นะครับ ส่วนเลขเบิ้ลนะครับสองสองหนึ่งหนึ่ง กับส่วนชุดวินก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันเนาะพิเศษหก แปดหก ปกติสี่ห้า วี ไอ พี หนึ่งสอง หนึ่งสองก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ชุดวินชุดนี้เนาะก็สามารถนำไปวินได้ สามแนวทางนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ท่านจะวินสองตัวหรือสามตัวก็ได้ผมแนะนำส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะครับก็แนะนำไปที่ วินสองตัวมากกว่านะครับสามตัวก็ นานๆจะเข้าทีนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับกับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดี นะครับในวันที่ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ